นี่เจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยเจ้า อีแม่เปิ้นก็จะเอาห้าแห้งลงมาตำก่อนนะเจ้า พอน้ำแกงเดือดเราก็ใส่ผักลงไปเจ้า วันนี้มันมีน้ำมะนาวเจ้า ก็เลยใจส้มมะขามแตนเนาะ สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้แม่เปิ้นจะแกงผักปั๋งใส่ปลาเจ้า ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเจ้าว่าวัตถุดิบเปิ้นจะใจอหย่างพ่องเจ้า นี่เจ้าเราจะมาทำแกงผักปั๋งเฮาละ อีแม่เปิ้นก็จะเอาห้าแห้งลงมาตำก่อนนะเจ้า ห้าแห้งหรือว่าปลาแห้งเนาะ เปิ้นก็จะเอามาตำอย่างอี้เจ้า เสร็จแล้วก็ใส่พริกลงไปเจ้า ตามด้วยจะไคร้ซอยเจ้า ใส่หอมขาวกับหอมแดงลงไปเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า เสร็จแล้วเราก็ตำเครื่องเลยเจ้า
ใครจะใส่กะปิก็ใส่ได้ แต่อันนี้มันใส่นี่ใส่ห้าแห้ง
อีแม่เปิ้นว่าใครจะใส่กะปิก็ใส่ได้นะเจ้า แต่อันนี้อีแม่เปิ้นจะใส่ห้าแห้งเจ้า นี่เจ้า อีแม่เปิ้นก็ตักพริกที่ตำมาใส่ในน้ำเจ้า ตักน้ำล้างโคกลงไปใส่ต่อเจ้า เสร็จแล้วเราก็เอามาตั้งไฟเลยเจ้านี่ วัตถุดิบที่จะใส่ของเราก็จะมีปลาเจ้า แล้วก็ผักปังเนาะ นี่เจ้า พอน้ำแกงเดือดเราก็ใส่ผักลงไปเจ้า เอาผักปังลงไปจอเลย น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปเจ้า นี่เจ้า อีแม่เปิ้นจะใส่บะขามเปียกลงไปนะเจ้า วันนี้มันมีน้ำมะนาวเจ้า ก็เลยใจส้มมะขามแตนเนาะ นี่เจ้าปรุงละใส่ชูรสลงไปเจ้า ใส่รสดีลงไปเจ้า เจ้าหลังจากใส่รสดีเราก็จะจิ้มแหมกำ
พอละ
พอละ นี่ พอละก็คือลำแล้ว
ลำแล้ว
นี่เจ้าดู
ไป
ใส่ผักป้อมลงไปเจ้า นี่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยเจ้า ถ้าไผชอบก็จะใส่บะเขือส้มไปเตยก็ได้นะเจ้านี่ แล้วแต่สูตรเนาะ สูตรไผสูตรมันเนาะ นี่นะ
ใส่ก็ได้
นี่โอ้โห
ถ้ามันส้ม
นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงผักปั๋งใส่ปลาลำๆของเฮาเจ้าดู ควันกุนๆฮ้อนๆเลยเจ้านี่ มากินข้าวง่ายแต่กันนะเจ้านี่หอมสดๆเลยนี่ ดูพอควันเหรอ